อุ้ยโอ้
Sorry ass D J.
ไปทุกคน มาเลยที่ มาเลยที่ว่าจะได้ไหมนะ มาทุกคนลุย เนี่ยน่าจะกัดไหมนะ บรรยากาศดีนะทุกคนน่าเล่นว่าวนะ นี่ก่อนนะทุกคน โอ้โห มันลมตบนะทุกคน ลมมันตบ เรียบร้อย โอ้ย ไม่ตรง ไม่ตรงร่อง แต่ว่า action ดีนะทุกคน ใบหลิววันเดียวนะ โอ้โหลมตบทุกคน โอ้ย ลมตบ นี่ก่อน ลมมันมานี่นะทุกคน บรรยากาศดีทุกคน ลมแรงเกิน นู่น ลากมานี่ ปั๊บ เดินอีกเดินอีก ตรงนี้น่าจะไม่มีตัวอยู่ นี่ ช่วยลากมาเนี่ย ปั๊บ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  ยังไม่กัดนะทุกคน มาเลยยังไม่กัด ยังเงียบๆอยู่ไปอีกไม้หนึ่ง ปลาโอ้โหลมตบอืม เป็นเรื่องโอ้ย อุ้ยโอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยอยู่ไหมทุกคนอยู่ไหม โอ้โอ้ เรียบร้อยติดทุกคน สิงเลยทุกคน เหยื่อติดปลาได้แล้วที่จริง หลุดสว่างไป โอ้โหเดี๋ยวบังเอียดขอเรียกไปแกะก่อนนะ โอ้โหหลุดวางไปทุกคนปลา ติดนะเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะก่อนนะ สิงเลย ต้องลงแล้วทุกคน ว่าจะไม่ลงแล้วนี่ ซิมลามิม <laughs> อือกัดเลยทุกคนไปตรงนั้น เนี่ยทุกคน กัดเลย เนี่ยปลาไม่รู้ไปไหนนะ แต่ว่าเหยื่อ ปลาอยู่แถวนี้เลยไหม เนี่ยเหยื่อ ปลาน่าจะวิ่งแน่แหละแต่ว่าเหยื่อมาติดต้นนี้อยู่ทุกคน เสียดายมาก เนี่ย <laughs> อยู่ที่เบ็ดทุงก็พอดีทุกคน อันนี้แข็งด้วยไง เรื่องของเรื่องโอ้เสียดายเลย วัดแล้วจริง เอาใหม่ใหม่ หลุดจะวางทุกคนดู โอ้เสียดาย กัดแล้ว ได้วัดเลย ปึ๊บ เสียดายมาก มันไม่อยากลงเทือก ได้ลงเทือกเฉยทุกคน โอ้ นี่เดี๋ยว ปั๊บลมเยอะทุกคน ลมมันเยอะ โอ้ที่จริงได้โชว์ตัวแล้วทุกคน ลมมันมานี่ไง เออ นี่ทุกคนเป็นเรื่องราวเออ อืม โอ้โห เป็นเรื่องจริงด้วย ฮะเด้อ แล้วมันติดเก่งนะ เนี่ย แค่นี้มันก็เอาเว้ย โอ้โห ติดเทือกสะบะละเฮือกเฮือก อือหือ ลมเยอะเกิน ป๊าบนี่ ใช่สวย เงียบ เงียบไปเดินลงแล้วเมื่อกี้ ตรงนู้นข้างหน้าน่ามี แต่ไม่ติม นู่นตรงนู้น นั่นทุกคน โอ้ยลมย้อนไหม ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวลุดเสีย ตรงนี้น่ามีมาก โอ้ย โอ้ยมีตัวขยับ แต่ว่าลมขยับกว่าทุกคน น่าโดนมากเลยทุกคน ถ้าลมไม่เยอะนะน่าโดนมาก ไม่อยู่ ไม่ขยับนะ หายเลยทุกคน ตรงนั้นน่ามีนะนะ อืม ปั๊บสวยบางอย่าง เงียบ อยากจะเดินไปตีข้างในอ่ะ บอกแล้วมาคนเดียวนะทุกคน เอาไปเอาไปต่อหลาทุกคนไป ยายยาย อีกทีนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยยังหูด ยังหูด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บอกแล้วว่าอีกที อยู่ตรงนี้ตัวอยู่ ตัวนี้เลย ลืมทรง ไปไหนได้วะ ตัวนี้เลยล่าได้ได้ ไปไหนแล้วไม่รู้ อย่าไปก่อนเลย ลาเสียดาย เสียดายนะ รุดเสีย อุ้ยอู้ ได้อะไรอะหลุดโลทุกคน เงียดวัดลอยขึ้นมานี่เลยด้วยเหยื่อติดอยู่นู้น ลอ บอกแล้วมันต้องกิน เออ มันกินแล้วเสียสูญเลย ตาได้เหยื่อลอยเลย ไม่เงี้ยไปติดไม้เจ้ะ ตัวนี้นะ มันไม่กัดเลยแหละไม่รู้ไม่อะ เออลอยเลย ถ้าไม่ติดไม้นั้นได้เลย ไปย้ายที่ย้ายที่ทุกคน โอ้โหอย่างมันเลยได้วัด เดี๋ยว